เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะ วันนี้เราก็จะมาแชร์ทีมของผมนะ ที่ตีระดับยากมากของอีเวนต์ใหม่นะครับ ซึ่งอีเวนต์ใหม่เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ของน้องเมย์นะ ใน quest อีเวนต์เนี่ย ตอนนี้ก็สามารถเคลียร์ได้หมดแล้วนะครับอย่างเงี้ย ก็สามารถเคลียร์ได้หมดแล้วนะ
受練素術。
โอเค แล้วก็สามารถลงอีเวนต์แบบเร็วๆได้แล้วนะครับสำหรับใครที่ผ่านเคลียร์เมื่อวานแล้วนะก็สามารถข้ามได้นะครับวันนี้ โอเค เราไป ตีกันแล้วก็ไปดูทีมกันเลยครับ ว่าระดับยากมากเนี่ย รอบเดียวผ่านเนี่ยจะเป็นยังไงนะสำหรับทีมผมใช้นะสำหรับทีมที่ผมใช้ก็จะมีทีมไม่ใช่ทีมนี้นะครับโอเค ทีมนี้นะ ก็กองหนุนเนี่ยเอามาใส่ให้แค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์อัตราการ drop อันนี้เฉยๆนะ จะใส่เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้ fix ว่าจะสำคัญอะไรนะ ที่สำคัญจริงๆเลยคือการ์ด อันนี้ครับ ไม่การ์ดไอของโกโจ นั้นหนึ่งใจเดียวนะครับปลดหนึ่งนะ ถ้าใครยังไม่ได้ปลดเนี่ยก็สามารถไปสุ่มจากอีเวนต์แรกได้นะ ที่มันแจกตัวปลดการ์ดนะ แล้วก็โนบาระครับ หรือใครจะใช้เป็นเมกุมิเหลืองที่มาใหม่ก็ได้นะ ผมจะใส่เป็นการ์ดโกโจปลดหนึ่งเหมือนกันนะ แต่เอาจริงไม่ต้องปลดหนึ่งก็ได้นะครับ การ์ดโกโจถ้าใครใช้อ่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นการ์ดเวลาพักของผู้ใหญ่ครับ เวลาพักของผู้ใหญ่เนี่ยใส่มาเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์เฉยๆนะ สำหรับใครที่ไม่มีเนี่ยสามารถใช้การ์ดนี้ได้ครับ ประสานงานสมบูรณ์แบบนะ ถ้าใครมีก็สามารถใช้ได้ครับ เอาปลดหนึ่งนะครับ มันจะฟื้นฟูเกจไม้ตาย200หน่วยให้ตัวเองนะ แล้วก็การ์ดถัดมาครับคือการ์ดฟรีนะครับ การ์ดฟรีเนี่ยที่จริงจะใช้อันไหนก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ fix นะ ขอแค่มันเพิ่มประมาณ200อ่ะก็โอเคแล้วนะครับ เราไม่ได้ใช้ใน turn นั้นดีนะ อันนี้ก็ไม่ต้องปลดก็ได้นะครับ ถ้าใครมี แต่มันถ้าใครมีก็แล้วก็น่าจะเป็นปลดหนึ่งกันหมดแล้วนะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนลำดับก่อนนะ โอเค
人払いはすくぞ。
เปอร์เซ็นต์การ drop ของผมจะอยู่ที่ 52% นะ เลยได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ จากที่ได้ 100% ก็เป็น 150% นะครับ มา 152% นะ
生徒たちの教材には
เดี๋ยวปิด auto ก่อน
相手の動きを観察しろ。
เริ่มแรกมาให้ใช้ buff เลยครับ
片付けます。手加減はしてあげるよ。
แล้วก็เปิดการ์ด
相手してやる。
โจโกะไปนะ แล้วก็ตีตะปูไปครับ
授業を始めよう。
気張っていきましょう。
さて、楽しくなってきた。
เราตีตะปูเพื่อเก็บ stack ก่อนนะโนบาระมันจะได้มีเกรด ได้ไวนะพอๆกับโกโจนะ
これいけん。
buff ไปครับ buff ซ้อนได้นะครับ
手加減はしてあげる。
気持ち悪い。
แล้วก็ buff ไปครับ
では、
โนบาระ
教育の時間だ。
ここが踏ん張りどころです。
このまま払うわよ。
これで様子見かな。
โอเค เอา buff อีกรอบครับ
手加減はしてあげるよ。
ไอ้นานามิตีธรรมดาไปนะ เพราะ stack ไม่พอนะ แล้วก็ตีธรรมดาอีกรอบครับ
気持ち悪い。
แล้วก็ตีธรรมดาของโนบาระครับ
では、
ตอกตะปูไปนะ
教育の時間だ。
これで様子見かな。
最善。
ตีธรรมดาครับ แล้วก็ buff
やっちゃっていいの？
แล้วก็ buff ครับ
準備万端。
แล้วก็ตีธรรมดานะ
こっからよ。
ยังไม่ใช้ ulti นะครับโนบาระ
ここが踏ん張りどころです。
さて、
ตานี้
楽しくなってきた。
さて、行きます。
buff ไปครับแล้วก็ตีธรรมดาครับนา
それじゃ、おしまいにしようか。
นามิตัวนี้ยังไม่ใช้ ulti นะครับ แล้วก็ ulti ไปครับ
準備万端。
แล้วก็ ulti ไปนะ
こっからよ。
では、教育の時間だ。
そこです。
術式反転。赤。
ほんとすごいわね。幽霊呪法。
โอเคครับ 601,000นะ
ノーバラ。
เบาอยู่นะ
わかってる。
ถือว่าเบามากนะครับ ปกติต้อง7-8 แสนแล้ว โอเคครับ
相手の隙を見逃すな。
ติดเบรกนะครับบอส แล้วก็ใช้ ulti ไปครับ
行きますよ。
手加減はしてあげるよ。
ulti ไปนะ แล้วก็ตีธรรมดาเลยครับ
行くわよ。
turn หน้าเราจะได้ ulti แล้วนะ แล้วก็ใช้ skill ที่3ครับโนบาระ
行くぞ、総力戦だ。これで払い切る。
対象の7対3の点を弱点にする。
โอเคครับ 100,000 นานามิ
私からは以上です。行くぞ、今です。
ปกติมัน150,000ประมาณนั้นนะ อันนี้ไม่ติดคีย์อะไรเบาเลย
そう焦るな。
โอเคครับโกโจเราใช้ได้อีกรอบนึงนะ
相手の隙を見逃すな。
buff ไปนะครับ
手早く済ませました。
buff ไป
それじゃおしまいにしようか。
แล้วก็ เปิดการ์ดโกโจโกะเลยครับ แล้วก็ ulti เลยนะ
行くわよ。
แล้วก็ตีธรรมดาครับ
では、
โนบาระ
教育の時間だ。
ここが踏ん張りどころです。
収束、発散、術式反転、赤。
โอเคครับ บอสตายแล้วนะ
まあ、対等だからね。
ได้มาประมาณ282นะครับ เดี๋ยวตีอีกรอบให้ดูนะ ถ้าระดับพิเศษนะครับ ระดับพิเศษเนี่ยต้องตีอย่างน้อย2รอบนะ เดี๋ยวผมตีให้ดูเลยนะ
どんな時も油断は禁物だ。
ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบเดียวผ่านหรือเปล่านะ รอบเหมือนรอบเดียวจะไม่เคยผ่านนะครับ เดี๋ยวลองมาตีดูก่อน
ちょっとやばそうね。
最善の一手を
โอเคครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะ
片付けます。
やっちゃっていいの？
มันจะไปเร็วเลยนะครับตานี้
相手してやる。
では、教育の時間だ。
気張っていきましょう。
さて、楽しくなってきた。
buff buff
やっちゃっていいの？
แล้วก็ตีแล้วก็ buff
授業を始めよう。
気張っていきましょう。
このまま払うわよ。
そう焦んなよ。
โอเค
これは
buff ตี
手加減はしてあげるよ。
ตีแล้วก็ตีครับ
では教育の時間だ。
これで様子見かな。
相手の
片付けます。
ตี buff แล้วก็
やっちゃっていいの？
行くわよ。
buff แล้วก็ตีธรรมดาครับ
ここが踏ん張りどころです。
さて、楽しくなってきた。
ถ้าใครเนี่ย ไอตัวอาจารย์ใหญ่อ่ะมัน ulti ได้แล้วพร้อมกับนานามินะครับ ให้ใช้2ตัวนี้ก่อนนะ แล้วค่อยไปใช้2ตัวหลัง แต่ถ้านานามิ ulti มาคนเดียวแบบนี้เนี่ย
行きますよ。
ยังไม่ต้องใช้นะครับ
それじゃおしまいにしようか。
ให้ใช้2ตัวหลังก่อนนะ อันนี้ตีธรรมดาอันนี้ ulti
準備万端。こっからよ。
อันนี้ตี ulti ไปครับ
術式反転。赤。
風霊樹。
キレッキレだね、野原。野原。
ประมาณ 450,000นะ
わかってる。
ตอนยังไม่ติดเบรกนะ โอเคครับ
相手の隙を見
さて、行きますよ。
อันตีไปนะครับ 2 ตัวนี้
やっちゃっていいの？
แล้วก็ตีธรรมดาครับ
行くわよ。
แล้วก็ใช้ skill 3ครับ เหมือนเดิมเลยนะ
行くぞ、
วนอย่างเงี้ย
総力戦だ。これで払い切る。
対象の7対3の点を弱点にする。
ส่วนใครที่ไม่มีการ์ดโกโจเนี่ย
私からは以上です。
ก็สามารถใช้การ์ดอย่างอื่นได้นะ เป็นการ์ดพวกเพิ่มพลังไสยเวทนะครับ ก็สามารถจบได้เหมือนกันนะ
これで様子見かな。
โอเคครับ โกโจเรา ulti อีกรอบแล้วนะ
相手の隙を見逃すな。
buff ไปครับ แล้วก็เปิดการ์ด
手早く済ませましょう。
buff เปิดการ์ดแล้วก็ ulti เปิดการ์ด
それじゃおしまいにしようか。
行くわよ。
แล้วก็ปาตะปูครับ
では教育の時間だ。
ここが踏ん張りどころです。
術式反転。赤。
น่าจะจบประมาณ2รอบนะครับ จากที่ผมดู
用事を。じゃあ、あと頑張ってね。
โอเค buff buff แล้วก็
手早く。
行くわよ。
กันไว้นะครับ เผื่อโนบาระตายนะ แล้วก็ buff นะ
授業を始めよう。
เราจะห้ามโนบาระตายเด็ด
ここが踏ん張りどころ。
邪魔はさせない。
ขาดเลยนะครับ
かかってこいや。
โอเค นานามิตายนะ ไม่เป็นไร
集中するんだ。
ก็กันโนบาระอีกรอบครับ
準備万端。
ออกตะปูไปนะ
こっからよ。
ไม่รู้ว่าโนบาระจะตายหรือเปล่านะ
では教育の時間だ。
邪魔はさせない。
โอเคครับโนบาระไม่ตายนะ
相手の動き。
集するんだ。
ตีปกติไปเลยครับแล้วก็
準備万端。こっからよ。
อันตีนะ
授業を始めよう。
幽霊呪法。ファンタジー。
240,000นะครับ โอเค ที่จริงมันต้องยูกิมันต้อง ulti แล้วนะ turn เมื่อกี้ แต่น่าจะวน turn ผิดไปหน่อย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ตีอีกรอบน่าจะตายนะ แต่อันนี้หมดฝึกฝนนะผมไม่อยากเสียเวลานะ ก็ทีมที่ผ่านก็ประมาณนี้เลยนะ ส่วนระดับยากมากเนี่ย ทีเดียวตายอยู่แล้วนะครับ
仲間の力を。
ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมนี้เพื่อนๆจะใช้การ์ดอื่นนอกจากโกโจก็ได้นะ จะเป็น การ์ดฟรีอย่างอันนี้ก็ได้นะ ที่มันแจกเป็นการ์ดโจโกะนะครับ ปลดหนึ่งนะ หรือว่าไม่ปลดก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครได้มาก็น่าจะเป็นปลดหนึ่งกันหมดแล้ว หรือว่าจะใช้การ์ดนี้ก็ได้นะครับ การ์ดโกโจตั้งแคมป์นะครับ เป็นการ์ดที่ได้จากอีเวนต์นะ การ์ดฟรีเหมือนกันนะสำหรับใครเนี่ยที่ไม่มีการ์ดไอ้น้ำหนึ่งใจเดียวเนี่ยอาจจะผ่านยากไปนิดหนึ่งนะครับ หรือว่ามันเป็นการ์ดที่ต้องหามากที่สุดแล้วนะ การ์ดโกโจเนี่ยการ์ดอื่นแทนได้นะครับ แต่น้ำหนึ่งใจเดียวเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการ์ดใดแทนได้เลยนะ ส่วนการ์ดนี้นะครับ ก็สามารถเอาการ์ดอื่นมาแทนได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นการ์ด SR การ์ดนี้นะ ประสานงานนะ แล้วอันนี้เป็นการ์ดฟรีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเก็บได้แล้วนะ หรือว่าจะเป็นการ์ดอื่นก็ได้นะ ที่เพิ่มเกรด200 ประมาณนั้น ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับสำหรับใครที่อยากให้แชร์ทีมผ่านด่านไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนให้นะ แต่คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ